ศาสนาพุทธ ช่วยส่องทางสว่าง แก่ชีวิตที่มืดมนของทุกคน ศาสนาพุทธนั้นเขย่าความคิดและความเชื่อผิดๆ ให้ออกจากตัวตนของทุกคน สิงโตคือเจ้าของป่า เมื่อมันออกจากรังของมัน มันก็จะมองไปรอบๆ ตัวของมัน และจากนั้นมันจะร้องคำราม เสียงคำรามของมันดัง ขนาดนกบนฟ้ายังได้ยิน จระเข้ยังหันกลับลงน้ำ เสียงเจ้าป่าดังขนาดฝูงช้างยังต้องเปลี่ยนเส้นทาง เช่นเดียวกับเสียงคำรามของความจริงอันสูงสุด ที่เขย่าความคิดและจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์ออกไป ความขาดวินัย ต้องการพึ่งพา และความทุรนทุราย จะส่งเสียงก้องอยู่ในตัวของคนที่ไม่มีความเชื่อ และจะปลุกให้พวกเขาตื่นขึ้นมา พวกเขาจะตั้งคำถามว่า ทำไมเขาถึงอยู่ในความมืดมาหลายปี รับเอาความผิดปกติมาเป็นปกติ จากหนึ่งคนกลายเป็นกลุ่ม และคิดว่าคนอื่นแปลกแยกจากโลก ตัดสินใจว่าเรื่องเท็จคือเรื่องจริง ถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องช่วยกันทำลายความไม่รู้นี้ให้หมดสิ้นไป